แคนดี้จอมแก่นเล่มสี่ อี พี ที่ยี่สิบเก้า แล้วแคนดี้ก็มองคณะแพทย์พยาบาลเดินผ่านไป เราไม่ได้พบกันนานเลยนะ ยินดีต้อนรับนะคะ แคนดี้ เรื่องนั้นต้องขอโทษด้วยนะ เราไม่ได้คิดว่าท่านป้าจะพูดแบบนั้นกับเธอ ไม่เป็นไรหรอก ฉันได้พบเทลิสแล้วล่ะ จริงเหรอ ดีใจจังเลย แต่ก็แค่แป๊บเดียวเอง ตอนนั้นเทลิสเขาชะโงกหน้ามาจากทางรถไฟ เขาชะโงกหน้ามาจากรถไฟ มาเห็นฉันพอดี ฉันยังยืนเรียกเขาอยู่เลย ดีใจด้วยนะ แคนดี้ ดีใจด้วยจริงๆ เทริสเขาไม่เปลี่ยนเลยนะ แคนดี้ เวลาเธอพูดเรื่องเขา รู้สึกเขาตั้งใจฟังมาก ถ้างั้นเธอก็ไม่ได้คุยกับเขานะสิ ใช่ ไม่ได้คุยกันเลย แต่ แต่จริงๆแล้ว เออ ที่นี่คนเยอะ เราไปในสวนกันเถอะ จริงด้วยสิ เราตั้งใจมาชวนเธอไปในสวนโดยเฉพาะเลยนะ เรามีอะไรอยากอวดแคนดี้ ไปกันเถอะ แล้วทุกคนก็เข้ามาที่สวนของโรงพยาบาล เพื่อพบกับใครบางคน ที่ยืนรอแคนดี้อยู่โคนต้นไม้ ฮะ แพทริเซีย แพท แพท แคนดี้ แคนดี้จริงๆด้วย แพท ฉันดีใจจริงๆที่ได้พบเธอ ฉันเพิ่งมาถึงเมื่อคืนนี้เอง อยากพบเธอจนจะขาดรู้ไหม คุยกันที่นี่ก็ดี เหมือนไม่มีใครมาว่าเราคุยกันเสียงดัง <laughs> ฉันไม่ได้คุยกับทุกคนนานแล้ว ไม่อยากเชื่อว่าวันนี้จะพบพวกเธออีกครั้งหนึ่ง อเมริกานี้สงบจริงๆ เหมือนกับว่าโลกนี้ไม่ได้เกิดสงครามอย่างว่างั้นแหละ ที่ลอนดอนลำบากมากสินะ ใช่ ขนาดพวกผู้หญิงยังต้องไปช่วยเหลือใกล้ๆแนวรบเลยล่ะ จริงเหรอ กล้าไปที่อันตรายอย่างนั้นเชียวเหรอ คงจะเป็นอย่างนั้นแหละ ไม่ว่าจะเป็นแฟนหรือภรรยา ก็เป็นห่วงสามีกันทั้งนั้น ถ้ามีคู่รักอยู่ใกล้ๆ ในสนามรบ ถึงจะมีอันตรายทั้งเขาและเธอก็จะไม่หวั่น แหม พี่นี่ทำอย่างกับอยู่ในสนามรบอย่างนั้นแหละ อืม อืม นี่แพท และโรงเรียนเซนต์ปอลเปลี่ยนไปไหม ที่นั่นไม่เปลี่ยนเลยจ้า โดยเฉพาะซิสเตอร์เกรย์ แล้วแคนดี้ก็นึกถึงภาพเก่าๆ โรงเรียนเซนต์ปอล เนินโพนี่ สองฟากถนนของลอนดอน ถนนที่กว้างใหญ่ พิษสงครามมันจะทำให้เปลี่ยนไปมาก ทั้งๆที่ฉันเคยพบคุณ คุณอัลเบิร์ต จริงด้วยสิ แคนดี้ ฉันพาฮิลลี่มาที่นี่ด้วยล่ะ เอาไว้วันหลังจะพามาหาเธอ อืม ฮิลลี่ ฮิลลี่ที่ฉันเคยฝากคุณอัลเบิร์ตเลี้ยงน่ะเหรอ วันนั้นคุณอัลเบิร์ตหัวเราะใหญ่เลย มีอะไรเหรอ แคนดี้ คุณอัลเบิร์ต คุณอัลเบิร์ตทำไมเหรอ แคนดี้ เขา เขาอยู่ในโรงพยาบาลนี้ อะไรนะ แคนดี้ เขาบาดเจ็บหรือว่าไม่สบาย เขาไม่ใช่แค่บาดเจ็บเท่านั้นนะ แต่ว่าเขาความจำเสื่อมด้วย ฮะ เป็นไปไม่ได้ เขาถูกส่งมาจากโรงพยาบาลในอิตาลี ในโรงพยาบาลคุยกันแต่เรื่องนี้ทั้งนั้นเลย เงียบๆหน่อย แล้วแคนดี้ก็พาทุกคนเข้าไปพบคุณอัลเบิร์ต ว้า ยังไม่ฟื้นเลย แคนดี้ ขอพวกเราเยี่ยมเขาหน่อยสิ อย่าดูดีกว่า เดี๋ยวจะเศร้ากันซะเปล่าๆ จะให้กลับไปเลย โดยที่ไม่ได้พบเขา เราทำไม่ได้หรอก จิกจิกจิก จิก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  ปูเป้ กลิ่นเหม็นจัง ห้องอะไรกันแน่ จบ อี พี ที่ ยี่สิบเก้า โปรดติดตามตอนต่อไป